สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเขียนล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะอันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น id line นะ จะมีทั้งหมดสี่ไลน์ให้เลือกนะคะ ใครไม่สะดวกทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้ค่ะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามดูรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ทาง IG:y.squishy ค่ะ นี่นะก็จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นวิดีนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ คลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ จะเป็นแบบปากกาแล้วก็ดินสอแบบต่างๆนะคะ ปากกาแบบแรกนะคะ จะเป็นปากการาคาแท่งละสิบ บาทนะคะ ก็ลายแรกนะจะเป็นปากกาชานมไข่มุกนะคะ ก็อันนี้มาแล้วนะคะ จะมีทั้งหมดสี่สีให้เลือกนะ ตัวนี้แนะนำน่ารักมากนะคะ จะมีพวงกุญแจชานมไข่มุกนะคะ แล้วก็เวลาใช้เสร็จสามารถดึงออกมาเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ น่ารักมาก ก็จะมีทั้งหมดสี่สีให้เลือกนะคะ ราคาแท่งละสิบ บาทนะ แบบแรกเป็นปากกาชานมไข่มุกค่ะ อันนี้จะเป็นแบบปากกาลายน้องหมีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า สีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็ราคาแท่งละ สิบ บาท ตัวนี้เป็นลายใหม่ค่ะ สิบ บาทแบบต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบปากกาไม้ยูนิคอร์นนะคะ ก็จะมี สอง แบบนะคะ จะเป็นแบบหัวไม้ยูนิคอร์นแบบแรกนะ ก็จะมีสีสีนะคะ อันนี้จะเป็นด้ามสีพาสเทลนะ เป็นลายมาใหม่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบปากกายูนิคอร์นนะคะ ก็จะเป็นแบบทั้งตัวแบบนี้ จะมีทั้งหมดสี่สีให้เลือกเหมือนกันนะคะ สนใจสีไหนระบุมาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบปากกานะ ราคาแท่งละ สิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นปากกากระป๋องน้ำผลไม้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบนะคะ สี่แบบสีสีตามนี้เลย แล้วก็จะเป็นรสแตกต่างกันด้วยนะคะ ตรงด้ามก็จะเป็นสีแตกต่างกันนะ เป็นสีใสพาสเทลสวยมากๆนะคะ ราคาด้ามละ สิบ บาทค่ะ ปากกาหนูแฮมสเตอร์นะคะ ก็ตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่สีเหมือนกันนะคะ ด้านบนก็จะแบบดุกดิกได้แบบนี้ น่ารักมากๆ ก็จะเป็นตัวหนูนะคะ สีด้ามก็จะเป็นสีแบบสีพาสเทลแบบนี้ ลายน่ารักทุกลายเลยนะคะ ราคา สิบ บาทนะ ปากกาป๊อปคอร์นนะคะ กับปากกาเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็อันนี้ สิบ บาทเหมือนกัน ปากกาเข็มฉีดยานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สี แล้วก็จะมีน้ำอยู่ด้านในแบบนี้ เป็นเหมือนน้ำในเข็มฉีดยานะคะ ราคา สิบ บาทนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบปากกากาแล็กซี่นะคะ ก็อันนี้ราคาด้ามละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบด้ามใหญ่แบบนี้ แล้วก็ลายด้านบนให้เลือกนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ลายตามนี้นะ จะมีน้ำอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีกากเพชรให้ด้วยนะคะ สวยมากๆนะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบมีกากเพชรข้างในแล้วก็เคลื่อนที่ได้นะคะ นี่น่ารักมาก ราคาด้ามละ ยี่สิบ บาทนะ เป็นปากกากาแล็กซี่นะคะ เป็นแบบด้ามใหญ่ค่ะ แล้วก็จะเป็นลายของกินแบบนี้นะคะ แท่งละ ยี่สิบ บาทนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปากกากัปตันอเมริกานะคะ ก็อันนี้เป็นปากกาเจลแบบลบได้นะคะ ตัวลบจะอยู่ตรงตูดแบบนี้ ก็จะมีแบบวิธีใช้ประมาณนี้นะคะ ลายก็จะเป็นลายนี้เลยนะ ราคานี้นะคะ ราคาด้ามละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบดินสอแบบต่างๆนะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะอันนี้นะจะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ ก็คือจะเป็นเอาไส้มาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนได้เรื่อยๆ ก็จะมีไส้อยู่ตรงด้ามแบบนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบลูกกำปัดเล็กๆนะคะ ดุกดิกได้นะอันนี้เป็นลายแรกจะเป็นลายเจ้าหญิงนะคะ มีสามสีให้เลือกนะคะ ราคาด้ามละห้าบาทเท่านั้นค่ะ ดินสอเปลี่ยนไส้แบบต่อมานะคะ ก็ราคาด้ามละห้าบาทเหมือนกันจะเป็นแบบขนมหวาน แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมียางลบให้ในตัวด้วยสะดวกมากๆนะคะ ก็เปิดมาลบได้เลยนะคะ ราคาด้ามละห้าบาทเหมือนกัน อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้แบบที่สองนะ มีห้าแบบให้เลือกนะคะห้าบาทค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นดินสอกดแกนนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะจะเป็นลายน้องเป็ดนะคะ แบบนี้ อันนี้ดินสอกดแกนราคาสิบบาทนะคะ ก็ตรงตัวด้ามก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ราคาด้ามละสิบบาทลายน่ารักมากนะคะ อันนี้ก็เป็นดินสอกดแกนเหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวกล่องๆแบบนี้นะ จะมีทั้งหมดสามแบบให้เลือกนะคะ จะเป็นลายน้องสัตว์แบบนี้ค่ะสิบบาท ดินสอกดแกนหนูแฮมสเตอร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ เป็นอันนี้เป็นสีส้มกับสีชมพูนะคะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยต่างกันนะคะ ก็จะเป็นด้ามเรียวๆแบบนี้นะคะ ราคาด้ามละสิบบาทนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดินสอกดแกนนะคะ แบบแกน สองจุดศูนย์ นะคะ ก็คือจะเป็นแกนเท่ากับดินสอเหลาเลยนะคะ จะเป็นลายดอกไม้ซากุระแบบนี้นะคะ มีทั้งหมดสามสีให้เลือกนะคะ ราคาด้ามละสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบปากกาคู่นะคะ ก็นี้ราคาคู่ละยี่สิบบาทนะคะ ก็จะเป็นด้ามละสิบบาทนะ นี่นะคะลายก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถแยกได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวล็อกแบบใส่คู่ได้เหมือนกันแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะ คู่ละยี่สิบบาทนะคะ ก็จะเป็นลายตามนี้เลยนะ ยี่สิบบาทค่ะ ต่อมาตรงนี้นะคะจะเป็นยางลบนะคะ เริ่มที่ยางลบแบบแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมาใหม่นะคะ จะลบได้ถึง สอง บี นะคะ ลบ สอง บี ได้ แล้วก็จะเป็นแบบ Soft Eraser นะคะ ก็จะเป็นยางลบเนื้อ soft นะคะ เนื้อจะนุ่มๆนะคะ อันนี้ราคาก็ละหกบาท ก็จะเป็นแบบก้อนใหญ่เลย อันนี้ก็ใหญ่มากนะคะ ใช้ได้นานนะ ราคาก็ละหกบาทเท่านั้นนะ เป็นยางลบแบบ Soft Eraser นะคะ ลบได้ถึง สอง บี ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบยางลบลายแมวนะคะ ก็ตัวนี้นะจะได้สองด้านนะคะ อันนี้จะมีเป็นก้อนใหญ่หนึ่งก้อน แล้วก็ก้อนเล็กหนึ่งก้อนนะคะ เหมือนได้ยางลบสองก้อนนะคะ ในแท่งเดียวแบบนี้ แล้วก็สามารถเปิดใช้ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายแมวมารีนะคะ อันนี้นะราคาก้อนละสิบห้าบาทนะคะ อันนี้สิบห้าบาทค่ะ คุ้มมากนะ ได้ยางลบสองก้อนเลยนะคะ สิบห้าบาท แล้วก็เป็นลายน้องแมวด้วย ตัวนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ แนะนำค่ะ แล้วก็ยางลบต่อมานะคะ ตรงด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นราคาก็ละห้าบาทนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้หนึ่งเซตนะคะ ห้าบาทนะ หนึ่งเซตได้ถึงสองก้อนนะคะ ก็จะเป็นก้อนจิ๋วๆเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นลายขนมแบบต่างๆนะ ก็จะมีสามแบบ แบบแรกเป็นแบบนี้นะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพมานะ แล้วก็ต่อมาเป็นแบบนี้ ลายสุดท้ายก็จะเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นลายเค้กแบบต่างๆนะคะ อันนี้คุ้มมากนะคะ หนึ่งเซตห้าบาทได้ถึงสองก้อนนะคะ เป็นลายแบบขนมแบบต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบแรกค่ะ แบบต่อมานะคะก็จะเป็นยางลบแบบอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ก็จะมีแพ็กเกจให้แบบนี้เลยสีชมพูนะคะแล้วก็จะมีลายเป็นขนมปังฮอทดอกนะคะแอปเปิลเขียวแล้วก็โดนัทนะ อันนี้ก็ราคา ห้า บาทเหมือนกันนะคะ เป็นลายขนมแบบต่างๆค่ะ ยางลบซูชิก็ละ ห้า บาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ลายนะ สนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะคะ ห้า บาท แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยางลบแบบกระต่ายมิฟฟี่นะคะ อันนี้ก็จะลบได้ถึง สี่ บี นะคะ ก็จะเป็น soft eraser เหมือนกัน ราคาก็ละ ห้า บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแบบไม้บรรทัดนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบไม้บรรทัดลายใหม่นะคะ ก็ราคานะคะ อันนี้นะ สิบ บาทนะคะ จะมี สอง ลายนะคะ จะมีเป็นลาย My Melody นะคะ กับลายกุเดทามะนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นแบบสีใสนะคะ แล้วก็ด้านล่างมันก็จะมีลายนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบไม้บรรทัดแข็งนะคะ อันนี้วัดได้ถึง สิบห้า เซนนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนไม้บรรทัดไซส์เล็กนะคะ สามารถใส่ในกระเป๋าดินสอได้นะคะ ลายน่ารักมาก นี้จะเป็นแบบใสๆ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลายแบบนี้เลย สวยมากนะคะ ราคา สิบ บาทนะ อันนี้เป็นลายแรก My Melody นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลายกุเดทามะ ลายก็จะเป็นตามนี้เลย สิบ บาทนะคะ ตัวนี้มาใหม่เนาะ แล้วก็ส่วนไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ราคา สิบสาม บาทนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ตัวกลมๆตรงกลางก็กลิ้งได้น่ารักมากนะคะ นี่ หมุนได้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลาย My Melody นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามสีใสแบบนี้สวยมาก แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ จะเป็นลายกุเดทามะเหมือนกันนะ นี่นะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้เลย ราคานะคะอันนี้แท่งละ สิบสาม บาทนะคะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดนะ ส่วนไม้บรรทัดแบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบลายปอมปอมปูลินนะคะ ก็ตัวนี้นะวัดได้ถึง ยี่สิบ เซน อันนี้คือไซส์แบบยาวสุดเลยนะคะ ราคา สิบสาม บาทเหมือนกันนะ ก็จะเป็นไม้บรรทัดแข็งนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบใสเหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลายปอมปอมปูลินนะคะ อันนี้เป็นไซส์แบบไซส์ใหญ่นะคะ ยี่สิบ เซนนะ ราคา สิบสาม บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกบเหลาดินสอนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะ จะเป็นกบเหลาดินสอใส่กากเพชรนะคะ ก็ตัวนี้ตรงกล่องเก็บนะคะ จะเป็นสีใสแล้วก็มีกากเพชรด้านในด้วยนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมดสีสีนะคะ จะเป็นสีโทนพาสเทลนะคะ น่ารักมากนะคะ สีสวยแล้วก็แบบเป็นกากเพชรด้วยนะคะ อันนี้ราคา สิบ บาทนะ สามารถจุได้เยอะนะคะ จะเป็นแบบกล่องเก็บแบบไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สิบ บาทเท่านั้นนะ จะมีสีสีให้เลือกนะคะ สวยทุกสีเลยนะ เป็นแบบสีใสกากเพชรนะคะ สนใจสีไหนสามารถระบุมาได้นะคะ สิบ บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นกบเหลาดินสอลายการ์ตูนนะคะ ก็ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทนะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบกลมๆอันนี้นะ ด้านล่างนะคะ จะมีที่ปิดให้ด้วยนะคะ ที่ปิดตรงตัวเหลานะคะ ก็เศษจะได้ไม่หล่นออกมานะคะ อันนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะ จะมีลายกุเดทามะนะคะ ลายชินามอนนะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพนะคะ ลาย My Melody นะคะ แล้วก็ลายปอมปอมปูลินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะคะ แบบต่อมานะจะเป็นแบบทรงกระบอกแบบนี้ก็จะเป็นกลมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์แบบเล็กๆนะคะ พกพาได้นะ ตัวนี้นะคะก็จะมีลายแรกเป็นลายหมีพูนะคะ อันนี้เป็นลาย My Melody นะคะ ลายชินามอนนะ แล้วก็มีลายปอมปอมปูลินนะคะ ลายกูเดทามะ ลายคิตตี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลายกุเดทามะเหมือนกัน ส่วนแบบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็มีลายริลัคคุมะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะ อันนี้ลายริลัคคุมะนะคะ ลายคิตตี้นะคะ แบบสีฟ้าสวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นลายแมวมารีนะคะ อันนี้ทรงกระบอกจะมีเป็นลายชินนามอนแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะกบเหลาดินสอแบบมีที่เก็บนะคะ เพราะว่าสามารถเก็บเศษได้สะดวกมากๆเลยนะคะ ราคา สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ แนะนำค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบเทปลบคำผิดนะคะ ก็อันนี้จะเป็น liquid นะคะ เป็นแบบเทปนะ ก็จะเป็นแบบแผ่นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเหมือนลื่นๆประมาณนี้นะคะ หนึ่งเซตนะจะได้ถึง สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ ราคาเซตละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นคุ้มมากนะคะ หนึ่งเซตได้ถึง สี่ ชิ้นนะ แล้วก็จะเป็นลายน้องสัตว์ทั้งหมด สี่ สีนะคะ นี่นะจะเป็นเทปลบคำผิดนะคะ ราคาเซตละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบกระดาษโน้ตแบบราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็มีสมุดโน้ตด้วยนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นสมุดโน้ตกันก่อนนะคะ เป็นลายการ์ตูนแบบต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ให้ดูลายด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างลายด้านในนะคะ ลายด้านหน้าอันนี้นะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลยนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้นะคะ มีลายคิตตี้นะคะ คิตตี้จะมีสองแบบนะ แล้วก็อันนี้เป็นลายหมีพูห์สีชมพูนะคะ ลายลิลัคคุมะ ลายกุเดทามะนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเล่มตัวอย่างนะคะ ด้านในนะก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวดำ แต่ว่าก็จะเป็นตกแต่งตามลายด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย น่ารักมาก อันนี้เป็นลายมาใหม่นะคะ ราคาเล่มละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะจะเป็นแบบกระดาษมาร์กนะคะ ก็อันนี้นะวิธีใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบด้านหลังนะคะ ก็อ่านหนังสือนะคะ แล้วเราสามารถใช้ตัวนี้นะคะ สามารถติดนะ เพราะว่าอันนี้จะมีเป็นกาวให้เหมือนโพสต์อิทนะคะ แล้วก็ติดคั่นหน้าต่างๆได้นะคะ แล้วก็สามารถเขียนรายละเอียดต่างๆได้ด้วยนะคะ ว่าตรงนี้แบ่งไว้ว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เอาไว้ใช้ได้นะคะ สะดวกมากๆนะคะ ลายแรกนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพไปได้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นเหมือนลายอิตาลีนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นลายแบบต่างๆนะคะ จะมีลายนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนรถโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีเป็นลายน้องสัตว์นะคะ อันนี้ก็เป็นลายน้องสัตว์เหมือนกันนะ ก็เป็นเหมือนที่คั่นหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะ อันนี้แนะนำนะคะ เอาไว้คั่นหนังสือต่างๆ แล้วก็หนึ่งแพ็คนะคะ ได้เยอะมากๆนะคะ นี่นะความหนาแล้วก็มีหลายตัวด้วยนะคะ อันนี้คุ้มค่ะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบกระดาษโน้ตราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ แบบแรกจะเป็นกระดาษโน้ตสองแบบแบบนี้นะคะ คือหนึ่งแพ็คนะจะได้สองแบบนะคะ แล้วก็จะมีประให้ตรงกลางนะคะ สามารถดึงแบ่งมาใช้ได้นะคะ หรือว่าจะโน้ตทีเดียวทั้งสองแผ่นแบบนี้เลยก็ได้นะ น่ารักมากคุ้มมากนะคะ ลายแรกอันนี้ลายใหม่ค่ะ ลายคิตตี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายกุเดทามะนะคะอันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะ ส่วนกระดาษโน้ตตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบกระดาษโน้ตไซส์เล็กนะคะ ก็จะเป็นไซส์พกพา อันนี้ก็จะมีหลายลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละลายนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่ากันหมดเลยนะ มีลายกุเดทามะนะคะ อันนี้เป็นลายใหม่นะคะ ลายชินามอน แล้วก็อันนี้เป็นลายปอมปอมปูลินสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นลายชินามอนเหมือนกัน แล้วก็ลายนี้นะคะ เป็นลายแมเมโลดี้นะคะ ลายแมวมารีสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นลายลิลัคคุมะนะคะ หัวใจ ส่วนนี้ก็เป็นลายลิลักคุมะมีเส้นให้ด้วยนะคะ ลายกุเดทามะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นลายแมวนะคะ ลายมิกกี้เมาส์นะคะ ลายลิลักคุมะสีแดง แล้วก็มีลายปอมปอมปูรินแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบกระดาษโน้ตราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ มีลายตามนี้เลยนะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ ยี่สิบห้า บาทเท่ากันทุกแบบค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุดนะคะ ก็จะเป็นสมุดแบบแรกราคาเล่มละ สิบ บาทนะคะ เป็นสมุดไซส์เล็กพกพานะคะ อันนี้สามารถใส่ในกระเป๋าดินสอได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไซส์เล็กมากนะคะ จดงานเล็กๆน้อยๆต่างๆได้นะคะ อันนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเส้นแบบนี้ไว้ให้นะคะ ลายแรกจะเป็นลายลิลักคุมะนะคะ แล้วก็ลายต่อมานะคะ จะเป็นลาย Hello Kitty แบบนี้นะคะ ราคาเล่มละ สิบ บาทนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นลาย My Melody นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าปกทึบนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นเส้นแล้วก็มีสีมาให้นะคะ สิบ บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบกระดาษโน้ตนะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบไซส์ให้ดูนะคะ เปรียบเทียบไซส์ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นลายมีลายเดียวนะคะ เป็นลายคิตตี้สีม่วง แล้วก็เป็นหน้าปกแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีเส้นมาให้นะคะ ราคาอันนี้นะคะ ราคาเล่มละ สิบสาม บาทนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ต วี แบแบ นะคะ ก็อันนี้จะมีสองลายให้เลือกนะคะ มีเป็นลายสีเหลืองด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลายสีชมพูนะคะ ราคาอันนี้ราคาเล่มละ ยี่สิบ บาทนะคะ ไซส์ก็อันนี้ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะคะ จะเป็นเหมือนสมุดเล่มโน้ตกลางๆนะคะ ราคา ยี่สิบ นะ ต่อมาตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ สามารถค้าแบบได้ทั้งหมดเลยนะคะ สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกนะคะ นี้จะเป็นกระดาษโน้ตในตะกร้านี้มาใหม่เลยนะคะ ก็ได้ซื้อไปนะคะ จะได้ทั้งตะกร้าแล้วก็กระดาษโน้ตเลยคุ้มมากนะคะ นี่นะคะ ความหนาของกระดาษนะ คือใช้ได้เยอะมากๆนะคะ อันนี้คุ้มค่ามากๆแนะนำนะคะ เยอะมากค่ะเยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าใช้กระดาษหมดแล้วนะ สามารถเก็บตะกร้านะคะ ไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ เป็นตะกร้าจิ๋วๆแบบนี้ อันนี้น่ารักมากนะคะ แนะนำเลยคุ้มค่านะคะ เป็นของแบบมาใหม่นะคะ ก็สนใจลายไหนแคปภาพไปนะคะ ลายแรกเป็นลายชินนามอนนะคะ ลายต่อมานะคะ จะมีเป็นลาย My Melody นะคะ อันนี้จะเป็นลายกูเดทามะนะคะ แล้วก็จะเป็นลายลีลักคุมะสีชมพูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลีลักคุมะนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบลีลักคุมะสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตาก้าก็จะเป็นสีตามนี้เลยนะคะ แนะนำนะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ คุ้มมากนะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบเดโคเทปนะคะ ก็แบบแรกจะเป็นลายการ์ตูนเกี่ยวกับต้นไม้แบบนี้นะคะ นี่นะก็จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลายสีแบบน้ำเงินดำๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนลายแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ กระดาษโน้ตนะคะ ก็กระดาษโน้ตอันนี้เป็นกระดาษโน้ตแผ่นใหญ่นะคะ จะมีสามลายนะคะ มีเป็นลาย Hello Kitty นะคะ อันนี้นะ หนึ่งแพ็คนะคะ ได้ห้าสิบแผ่นนะคะ แผ่นใหญ่นะ แล้วก็ลายปอมปอมปูรินนะคะ ตัวนี้เป็นลายมาใหม่ เป็นลาย Hello Kitty นะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็จะมีเส้นแบ่งมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้นะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกระดาษโน้ตนะคะ แบบฉีกนะ ก็ ตัวเซตนะคะจะให้มาเป็นแบบนี้แล้วก็มีวิธีใช้นะคะ ตัวนี้ก็มีหนึ่งแพ็คนะคะ จะได้ทั้งหมดสองลายนะคะ จะเป็นแผ่นยาวๆนะ สามารถแบ่งออกมาได้นะคะ หรือว่าสามารถพับเก็บไปได้ด้วยนะคะ นี่นะ เป็นกระดาษโน้ตแบบใช้ได้สองวิธีนะคะ ตัวนี้ก็ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ เป็นลายเจ้าหญิงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตลาย My Melody นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบสองแบบนะคะ นี่หนึ่งแพ็คค่ะ ส่วนสองแบบนี้นะคะหนึ่งแพ็คได้หนึ่งร้อยแผ่นนะคะ ได้เยอะมากหนึ่งร้อยแผ่นนะ นี่นะความหนาใช้ได้นานนะคะ ก็หนึ่งร้อยแผ่นจะมีสองแบบนะคะ มีเป็นลายนี้เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เป็นลายกระรอกมีวันที่ให้เขียนด้วยนะคะ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตลายขนมหวานนะคะ จะมีเป็นลายไข่ต้มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายแพนเค้กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีสวยคมชัดนะคะ แล้วก็กระดาษเนื้อดีนะคะ สามสิบห้า สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ Post-it นะคะ อันนี้จะมีสองลายนะ จะมีเป็นลายแบบมะเขือเทศนะคะ แล้วอันนี้เป็นลายขนมปังไข่ดาวนะคะ เป็น Post-it นะ ก็จะมีกาวให้นะคะ สามารถติดไปได้เลยนะคะ มีสองแบบให้เลือกค่ะ สติกเกอร์นะคะหนึ่งแพ็คได้สองแผ่นด้วยกันนะคะ จะเป็นลายหินแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ จะเป็นแบบด้านนะคะ สามารถใช้ปากกาหรือดินสอเขียนทับไปบนตัวสติกเกอร์ได้เลยนะคะ ก็อันนี้ตกแต่งได้ดีมากๆนะคะหนึ่งแพ็คได้ถึงสองแผ่นนะ สามสิบห้า สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซตกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แถมให้ด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้สติกเกอร์แถมให้หลายแผ่นนะคะ ไม่ได้แถมให้แผ่นเดียวนะ แถมให้เยอะตามจำนวนกระดาษเลยนะคะ แล้วก็กระดาษก็จะได้เยอะนะคะ มีกระดาษไซส์จิ๋วๆให้ด้วยนะคะ อันนี้หนึ่งแพ็คถือว่าคุ้มมากๆนะคะ จะเป็นเซตกระดาษโน้ตนะ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตราคา สามสิบเก้าบาทนะคะ ก็จะเป็นกระดาษโน้ตแบบสีเต็มแผ่นแบบนี้นะคะหนึ่งแพ็คนะจะได้ห้าสิบแผ่นนะคะ แล้วก็สีสวยชัดนะคะ กระดาษเนื้อดี อันนี้คือแนะนำเป็นกระดาษโน้ตที่แบบดีมากๆนะคะ ลายตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่ลายนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพไปได้เลยนะ น่ารักทุกลายนะคะ จะเป็นลายเด็กผู้หญิงแล้วก็น้องแมวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลายสวยมากๆนะ ราคานะคะ สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนกระดาษโน้ตแบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นราคาแพ็คละ สี่สิบห้าบาทนะคะหนึ่งแพ็คนะคะ จะได้กระดาษโน้ตแตกต่างกันนะคะ ถึงสามแบบด้วยกันเลยนะคะ คุ้มมากนะคะ อันนี้คือเป็นเซตแบบเซตใหญ่เลยนะคะ ได้ถึงสามแบบนะ มีสองแบบให้เลือกนะคะ อันนี้นะถ้าซื้อสองอันนี้นะคะ จะเหลือราคาแพ็คละ สามสิบเก้าบาทเท่านั้น ก็เป็นโปรโมชั่นนะคะ ซื้อแพ็คเดียว สี่สิบห้าบาท สองแพ็ค สามสิบเก้าบาทนะ มีสองแบบให้เลือกนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบตารางนะคะ ก็จะเป็นเหมือนตารางหนึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็ให้แถวมาแบบนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เป็นเหมือน planner ก็ได้ หรือว่าจะเขียนเป็นตารางเรียน ตารางทำ to do list ก็ได้นะคะ ต่อหนึ่งเดือนนะ นี่นะคะ อันนี้แผ่นหนานะคะ กระดาษเนื้อดีมาก แล้วก็สีคมชัดนะคะ มีที่เว้นที่ว่างให้เขียนหัวข้อด้วย อันนี้ราคาแพ็คละ ห้าสิบเก้าบาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซตกระจกหวีนะคะ แล้วก็จะมีกระปุกให้ด้วยนะคะ อันนี้ราคาเซตละ สามสิบเก้าบาทนะ ก็อันนี้นะคะหนึ่งเซตนะจะได้หวีนะคะ จะได้หวีแล้วก็จะได้กระจกแบบนี้นะคะ เป็นกระจกแบบนี้ที่จับแบบนี้กลมๆนะคะ น่ารักมากแล้วก็จะมีเป็นกระปุกให้เรานะคะ ก็กระปุกอันนี้นะคะ สามารถใส่เป็นแป้งก็ได้นะคะ เอาไว้เป็นแบบพกพานะคะ เป็นกระปุกเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่แบบให้เลือก อันนี้เป็นแบบมาใหม่เหมือนกันนะคะ ราคานะคะเซตละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นคุ้มมากนะคะ ได้ถึงสามอย่างเลยนะ กระจกหวีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระปุกใสๆนะคะ เอาไว้ใส่อะไรก็ได้นะคะ ใส่แป้งก็ได้นะ นี่น่ารักมากนะคะสามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสมุดไดอารี่นะคะ ราคาเล่มละห้าสิบเก้าบาท แบบแรกนะคะ จะเป็นสมุดโน้ตล็อกได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นล็อกแบบเหมือนล็อกเป็นแม่กุญแจอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีตัวแม่กุญแจให้แล้วก็มีที่ล็อกให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดโน้ตแบบเล่มใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มทึบแบบนี้ มีลายอัลปาก้านะคะ อันนี้เป็นลายนกฟลามิงโกนะคะ แล้วก็อัลปาก้าแบบสีฟ้านะคะ เป็นสมุดโน้ตล็อกได้นะคะ เอาไว้จดเรื่องเรียนเรื่องโน้ตต่างๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นไดอารี่ประจำวันต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ราคาเล่มละห้าสิบเก้าบาทนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสมุดโน้ตไดอารี่อีกแบบนะคะ อันนี้นะ หน้าปกนะคะจะเป็นใสๆแล้วก็จะมีเป็นกากเพชรนะคะ แล้วก็จะเป็นนิ่มๆบีบได้นะคะ น่ารักมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านในนะคะ แต่ละเล่มจะมีรายละเอียดไม่เหมือนกันนะคะ จะมีเป็น list แบบนี้หรือว่าจะเป็นลายตารางหรือว่าเป็นเส้นนะคะ ซึ่งแต่ละเล่มไม่เหมือนกันเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ ก็เอาไว้จดโน้ตหรือว่าจดไดอารี่ก็ได้นะคะ มีลายนี้นะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพไปก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายนี้นะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายผู้หญิงแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาเซตละห้าสิบเก้าบาทนะคะ เล่มละห้าสิบเก้านะ เซตริลัคคุมะสามสิบเก้าบาทนะคะ หนึ่งเซตก็จะได้ทั้งหมดสี่อย่างตามนี้เลยนะคะ สามสิบเก้าบาทค่ะ กล่องดินสอนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องดินสอแบบมีกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกล่องดินสอสองชั้นนะคะ จะมีชั้นลอยอีกหนึ่งชั้นนะคะ มีลายนี้นะคะ ลายมิกกี้เมาส์แล้วก็ลายริลัคคุมะนะคะ สามสิบเก้าบาทนะกล่องละ อันนี้นะคะจะเป็นแบบแฟ้มนะคะ ก็ตัวนี้นะมีแฟ้มแบบใหม่มาด้วยนะคะ ซึ่งแฟ้มอันนี้นะคะ จะมีทั้งเป็นแบบกระดุมนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะจะมีเป็นแบบสอดไปได้นะคะ ก็เหมือนสองในหนึ่งเลยนะคะ อันนี้แนะนำมากๆนะคะ คุ้มมากนะ มีสองช่องนะคะ ช่องแรกจะเป็นแบบกระดุมให้ ช่องที่สองจะเป็นแฟ้มแบบสอดนะคะ ก็ตัวนี้นะเป็นลายมาใหม่นะคะ แนะนำมากๆเลยนะ ราคานะคะ สามสิบเก้าบาทนะคะ จะมีเป็นลายริลัคคุมะนะคะ อันนี้ก็เป็นลายริลัคคุมะอีกแบบจะเป็นโทนสีพาสเทลสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายแมวนะคะ แบบนี้ มีลายมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ส่วนสุดท้ายอันนี้จะเป็นแบบกระดุมอย่างเดียวนะคะ ไม่มีแบบที่สอดนะ ก็เป็นลายแมวมารีนะคะ ราคา สามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบกระเป๋าดินสอแบบต่างๆนะคะ ก็อันนี้นะจะมีเป็นกระเป๋าดินสอแบบแรกนะคะ อันนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ แบบเป็นแบบลายหน้าหลังแบบนี้นะคะ ก็เป็นลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็เป็นซิปเดียวแบบนี้ ลายแรกนะคะจะเป็นลายนี้ค่ะ สนใจลายไหนแคปภาพไปนะคะ แล้วก็มีเป็นลายไม้ยูนิคอร์นนะคะ สีฟ้านะ มีเป็นลายแบบขนมมาการองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลายแฮมเบอร์เกอร์สีส้มนะคะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นลายน้องสัตว์นะคะ จะมีเป็นลายหมีแพนด้าอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายแบบนี้ นี่นะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพนะคะ อันนี้น่ารักทุกลายนะ จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ เป็นลายการ์ตูนแบบต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าดินสอ สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นทรงนี้นะคะ เป็นทรงแบบแบนๆนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่แบบนี้เลย มีลายแรกนะคะ เป็นลายกูเดทามะนะคะ มีลายชินามอนด้วย อันนี้เป็นกูเดทามะอีกแบบนะคะ แล้วก็มีเป็นลาย Hello Kitty นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะจะเป็นลาย My Melody นะคะ ลายหน้าหลังจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีซิปเดียวแบบนี้ น่ารักมากนะคะ เป็นลายการ์ตูนแบบต่างๆนะ อันนี้ก็จะให้ดูด้านหลังคร่าวๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะ เป็นกระเป๋าดินสอลายการ์ตูนนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพมาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นกระเป๋าดินสอแบบราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ ตรงนี้สองแถวนี้ เจ็ดสิบ บาททุกแบบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูแบบแรกนะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพไปนะคะ มีเป็นลายทรงกระบอกนะคะ อันนี้จะเป็นลายมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลายแบบ My Melody ทรงกระบอกเหมือนกัน ก็จะเป็นใสๆนะคะ ก็จะเห็นด้านในแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นทรงกระบอกนะคะ จะเป็นลายปอมปอมปูลินนะคะ สีใสเหมือนกันนะ ส่วนตอนนี้เป็นลายมาใหม่ค่ะ My Melody สีชมพูอ่อนสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้สวยมากเหมือนกัน เป็นลายมาใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็ใส่เห็นด้านในนะคะ เป็นลายชินามอนสีฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะกระเป๋าดินสอบางใบนะคะ จะมีเป็นแบบที่ห้อยแถมให้ด้วยแบบนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นลายกูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าผ้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีพื้นๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกูเดทามะแบบกระเป๋าผ้าค่ะ แล้วก็มีเป็นกูเดทามะแบบกระเป๋าหนังแบบนี้นะคะ อันนี้จะมีที่ห้อยให้ด้วยนะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นชินามอนเหมือนกัน จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ก็เป็นกระเป๋าดินสอใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบพลาสติกลื่นๆนะคะ มีเป็นแบบกล่องดินสอ อันนี้เป็นลายกีวีนะคะ ก็อันนี้จะมีสองชั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายกูเดทามะนะคะ อันนี้เป็นทรงกระบอกใสๆนะคะ ก็จะเห็นด้านในแบบนี้ นี่นะคะ แบบต่อมานะคะ ก็จะเป็นลาย My Melody นะคะ อันนี้ก็จะเห็นด้านในแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบสีใสนะ ส่วนสามแบบที่เหลืออันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ลายแรกก็จะเป็นลาย My Melody นะคะ อันนี้เป็นแบบเนื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าผ้า ส่วนนี้จะเป็นแบบพลาสติกนะคะ เป็นลาย My Melody เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบลื่นๆนะคะ เป็นเหมือนพลาสติกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลายปอมปอมปูลินนะ นี่นะคะ ก็กระเป๋าดินสอล็อตนี้มีหลายแบบมากๆนะคะ แล้วก็น่ารักทุกแบบเลยนะ แล้วแต่ว่าจะชอบตัวการ์ตูนตัวไหนนะคะ แนะนำทุกแบบเลยลายน่ารักมาก ราคา เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เท่ากันทุกแบบนะ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าชินนามอนนะคะอันนี้จะมีที่ห้อยด้วย อันนี้ก็ราคา เจ็ดสิบ บาทเพิ่มเติมนะคะ เป็นกระเป๋าไซส์เล็กแบบนี้นะคะ บางๆแบบนี้ค่ะ อันนี้นะจะเป็นกระเป๋าราคา แปดสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสอชินนามอนอันนี้นะคะ ตรงตัวคำว่าชินนามอนนะจะลอยขึ้นมาเป็นแบบสีทองแบบนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นทรงนี้เป็นเหมือนเนื้อหนังๆนะคะ ราคาใบละ แปดสิบ บาทนะ เป็นลายชินนามอนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น แปดสิบ บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าใส่อะไรต่างๆก็ได้นะคะ จะเป็นแบบนี้ที่คาดให้ด้วยนะคะ จะมี belt แบบนี้นะคะ ราคาใบละ แปดสิบ บาทนะคะ มีเป็นลายแรกนะคะ อันนี้เป็นลายเจ้าหญิงนะคะ แปดสิบ บาทค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบเครื่องเขียนล็อตใหม่นะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอนะมาสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ จะมีทั้งหมดสี่ลายให้เลือกนะคะ ใครไม่สะดวกทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามดูรูปสินค้าแบบคร่าวๆนะคะ ก็เข้าไปติดตามได้ทาง IG:y.squishy ค่ะ นี่นะก็จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ